สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมคะต้อนรับเข้าสู่ เอ็น บี ที News ภาคเช้านะคะ วันนี้เจอกันในเช้าวันพุธที่ เก้า ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด อยู่กับเราสองคนเช่นเคยค่ะ คุณอ๊อฟปฏิพัฒน์เข็มทิศ และดิฉันอุ๊บอิ๊บจินตนาทิพยารัตน์กุลค่ะ
อรุณสวัสดิ์ยามเช้าคุณผู้ชมนะครับที่รับชมเราอยู่ทั้งทาง เอ็น บี ที ช่อง สอง เอ็น บี ที ทู เอช ดี รวมไปถึงคนที่รับชมผ่านทางออนไลน์นะครับทั้งรวมไปทั้ง โอ ที ที ด้วยนะครับเพราะว่าหลายคนก็ติดตามออนไลน์หลายช่องทางเลยนะครับทาง
ค่ะ
Facebook อย่าลืมคอมเมนต์นะครับทักทายพูดคุยกับเราได้ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ
ค่ะ พื้นที่ไหนฝนยังตกอยู่หรือว่าฝนน้อยลงแล้วก็แจ้งเข้ามากันหน่อยนะคะ เรายังคงเกาะติดสถานการณ์อุทกภัยนะคะ ที่ยังคงมีสถานการณ์น้ำท่วมอยู่ในพื้นที่ สิบเก้า จังหวัดรวม หกสิบห้า อำเภอ สามร้อยยี่สิบห้า ตำบล หนึ่งพันห้าร้อยห้าสิบหก หมู่บ้าน ประชาชนเนี่ยได้รับผลกระทบเยอะเลยนะคะ
ครับ
มากกว่า หกหมื่นหกพันสองร้อย
อืม
ครัวเรือน
ฮะ
โดยทางภาคเหนือน้ำปิงได้ไหลเข้าท่วมบางจุดของอำเภอเมืองลำพูนนะคะ รับน้ำท่วมมาจากอำเภอสารภีจังหวัดเชียงใหม่
ครับ
ตอนนี้บางจุดท่วมสูงด้วย
อืม
บางบ้านบอกว่าไม่ได้เตรียมพร้อมเตรียมยกของขึ้นสู่ที่สูงเลย ไม่คิดว่าจะท่วมหนักขนาดนี้นะคะ ในขณะที่หน่วยงานที่เกี่ยวข้องกำลังเร่งระบายน้ำที่ท่วมขังพื้นที่ลุ่มต่ำ ส่วนปริมาณน้ำที่ไหลลงสู่ภาคกลาง ผ่านเขื่อนเจ้าพระยา ล่าสุดวันนี้เขื่อนป่าสักชลสิทธิ์จังหวัดลพบุรี จะทยอยลดการระบายน้ำเพื่อลดปริมาณน้ำไหลไปสมทบเจ้าพระยาตอนล่างค่ะ ศูนย์ปฏิบัติการน้ำอัจฉริยะกรมชลประทาน เปิดเผยว่าปัจจุบัน เขื่อนป่าสักชลสิทธิ์จังหวัดลพบุรีมีปริมาณน้ำในอ่าง หกร้อยแปดสิบสาม ล้านลูกบาศก์เมตร คิดเป็นร้อยละเจ็ดสิบเอ็ดของความจุอ่าง ซึ่งตั้งแต่วันนี้ เก้า ตุลาคม เวลา หก นาฬิกาเป็นต้นไปนะคะ ก็จะเริ่มทยอยปรับลดการระบายน้ำจาก หนึ่งร้อย ล้านลูกบาศก์เมตร เหลือ ห้าสิบ ล้านลูกบาศก์เมตร และในวันพรุ่งนี้จะปรับลดอีกครั้ง เหลือในอัตรา สิบ ล้านลูกบาศก์เมตร เพื่อลดปริมาณน้ำที่จะไหลลงไปสมทบกับแม่น้ำเจ้าพระยา หวังบรรเทาปัญหาอุทกภัยในพื้นที่ตอนล่างของลุ่มน้ำเจ้าพระยา ในเขตกรุงเทพมหานครและปริมณฑลค่ะ นอกจากนี้กรมชลประทานยังได้รายงานน้ำท่วมเมืองลำพูน หลังปริมาณน้ำจากแม่น้ำปิง ได้เอ่อล้นไหลไปตามเส้นทางต้นยาง เลียบรางรถไฟจากอำเภอสารภี จังหวัดเชียงใหม่ เข้าสู่พื้นที่จังหวัดลำพูน ส่งผลให้ตำบลอุโมงค์ ตำบลหนองช้างคืน ตำบลประตูป่า และตำบลเหมืองง่า อำเภอเมืองลำพูน มีน้ำท่วมขัง บางจุดเนี่ยท่วมสูงมากกว่า หนึ่ง เมตร ซึ่งสำนักงานชลประทานที่หนึ่งโดยโครงการชลประทานลำพูนได้บูรณาการร่วมกับหน่วยงานท้องถิ่นเร่งบรรเทาความเดือดร้อนของประชาชนด้วยการนำเครื่องสูบน้ำขนาดใหญ่เนี่ยนะคะเข้าไปติดตั้งตามประตูระบายน้ำในตัวเมืองลำพูนพร้อมกับติดตั้งเครื่องผลักดันน้ำที่ประตูระบายน้ำสบทาเร่งระบายน้ำในพื้นที่ลงสู่แม่น้ำปิงให้เร็วที่สุดลดผลกระทบจากปัญหาอุทกภัยทั้งในพื้นที่จังหวัดเชียงใหม่และที่จังหวัดลำพูนค่ะก็เป็นพื้นที่รับน้ำต่อจากเชียงใหม่อีกทีหนึ่งนะคะสำหรับลำพูน ส่วนปริมาณน้ำที่เข้ามาในพื้นที่จังหวัดลำพูน เป็นปริมาณน้ำในระดับสูงสุดแล้วนะคะหลังจากนี้ระดับน้ำเนี่ยก็จะเริ่มทรงตัวคาดว่า หนึ่งถึงสอง วันระดับน้ำจะค่อยๆลดลงโดยระดับน้ำในแม่น้ำปิงมีแนวโน้มลดระดับลงอย่างต่อเนื่องถ้าหากว่าไม่มีฝนตกหนักและไม่มีน้ำจากพื้นที่ตอนบนไหลลงมาเพิ่มเติมก็คาดว่าภายในหนึ่งสัปดาห์สถานการณ์ในภาพรวมจะกลับเข้าสู่สภาวะปกติค่ะ
ส่วนที่จังหวัดลพบุรีครับคณะทำงานป้องกันและแก้ไขปัญหาอุทกภัยในพื้นที่ซึ่งมีนายปรัชญาเปปะตังรองผู้ว่าราชการจังหวัดลพบุรีท่านเป็นประธานการประชุม ได้รับทราบถึงการบริหารจัดการน้ำลุ่มน้ำเจ้าพระยานะครับโดยเชื่อว่าจะไม่เกิดน้ำท่วมเหมือนปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ อย่างแน่นอนแม้จะมีน้ำท่วมขังบ้างในบางกรณีที่เกิดฝนตกหนักติดต่อกันหลายวันและในพื้นที่น้ำท่วมขังซ้ำซากทุกปีซึ่งขณะนี้ก็ยังไม่มีน้ำท่วมในพื้นที่ครับทั้งนี้อาจจะเป็นเพราะไม่มีน้ำบ่ามาจากอำเภอลำสนธิหรืออำเภอสาโบดเหมือนอย่างปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นอกจากนี้ที่ประชุมได้มีการพิจารณากำจัดผักตบชวาในแม่น้ำลพบุรีเขตอำเภอเมืองลพบุรีโดยหน่วยหน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะครับจะดำเนินการกำจัดผักตบชวาในแม่น้ำลพบุรีเขตอำเภอเมืองลพบุรีให้แล้วเสร็จภายในเดือนนี้ซึ่งกำหนดให้คิกออฟนะครับกำจัดผักตบชวาในวันพุธที่ สิบหก ตุลาคมบริเวณประตูระบายน้ำโพเก้าต้นอำเภอเมืองลพบุรีและจากรายงานสถานการณ์น้ำท่วมโดยกรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยก็ระบุบอกว่ายังมีพื้นที่น้ำท่วม สิบเก้า จังหวัดได้แก่เชียงรายเชียงใหม่ลำพูนลำปางตากพิษณุโลกนครสวรรค์สุโขทัยอุดรธานีกาฬสินธุ์ชัยภูมิมหาสารคามอุบลราชธานีสิงห์บุรีสุพรรณบุรีอ่างทองพระนครศรีอยุธยานครปฐมและสงขลารวม หกสิบห้า อำเภอ สามร้อยยี่สิบห้า ตำบล หนึ่งพันห้าร้อยห้าสิบหก หมู่บ้าน ประชาชนได้รับผลกระทบ หกหมื่นหกพันสองร้อยสอง ครัวเรือน ภาพรวมสถานการณ์น้ำทางภาคเหนือครับเริ่มลดลงแล้วยกเว้นที่ลำพูนที่ยังคงมีระดับน้ำที่เพิ่มขึ้นส่วนพื้นที่ภาคกลางจังหวัดอ่างทอง สาม อำเภอและพระนครศรีอยุธยาในพื้นที่ เจ็ด อำเภอระดับน้ำยังคงเพิ่มขึ้นเหมือนกันครับ